อุ้ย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  มาแล้วอุ้ยปลานิลอุ้ยอุ้ยอุ้ย ปัน ดึงมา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  อุ้ย เอาไอ้ทิ้งตัวใหญ่ด้วย
โอ้
ปันปันได้ปลานะครับแต่ปลามันมา ปลามันปลามันกินเบ็ดแล้วมันพาเข้าไปหลบในรูมันนะเนี่ยในกระปุกเนี่ย
เข้าไปในนี้ ปลากระทิง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยังไงเห็น
โอ้
เห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยใหญ่จัง
สวัสดีค่ะพบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ วันนี้นะคะปันก็มาตกปลาที่หมายธรรมชาตินะคะตรงนี้เป็นร่องห้วยนะคะพอน้ำแห้งอ่ะมันก็เลยขัดไปแอ่งๆปันก็เลยมาตกปลาช่อนโดยการใช้ตัวทากค่ะ เบ็ดคันไม้ไผ่ปันก็ย้อนไว้แล้วนะคะเผื่อมันมากินนี่ค่ะเกี่ยวแบบนี้นะคะ ปันก็จะเฟี้ยงไปเลยพื้นที่มันมีน้อย เหมือนปลาตอดเบ็ดคันไม้ไผ่ของปันนะคะ ก่อนหน้านี้มันก็ตีเหยื่อจมไปแล้วแต่มันไม่กินมันก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะคะเอ้ยเฟี้ยงไม่ไกลนะคะเอาแค่นี้พอ
ประมาณปลาล่าแล้วครับ อุ้ยดูแล้วอุ้ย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  อะไรอ่ะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงมาดึงมา โอ้ย
ปลานิล
ปลานิล เฮ้ยอีกคัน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  อุ้ยอุ้ยปลากระทิง
โอ้ โหปลากระทิงตัวใหญ่มาก
เฮ้ย เขาส่งตัวพร้อมกันเลย
น้ำตื้นมากนะคะดูดูจากทุ่นที่ปันย้อนน่ะน้ำตื้นมาก
เออ อุ้ยเขาสองคันเลยนะ
อุ้ยปลากระทิงเอาไว้ก่อน เอา
ปลากระทิงกินนั่นเอาไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่มันอาจชอบกินลึกกระทิงเนี่ย
ใช่ เอาปลานิลก่อนนะแก้ง่ายกว่า
โอ้ เนี่ยปลากระทิงชอบกินลึกมากเลยอะ
เราปล่อยไว้ก่อนไง เราเราปลดก่อน
ลึกมาก
ลึกลึก
เอาปลานิลก่อนโอ้ยเนื้อปลาช่อน
เออ โอ้ปลาช่อนลงไปแล้ว นี่โอ้ยได้ปลานิลแล้ว
วิก่อนหน้านี้นึกว่าไม่มีปลานิลนะคะอุ้ยมันพันกันหมดเลยอะ
อืม
เอ๊ะตัวนี้มันเป็น
โอเคเดี๋ยวใช้เวลาขอแก้ก่อนนะครับ อันนี้ ปันปันบอกเจอรูปปลาไหลอยู่ข้างๆคันไม้ไผ่
ใช่ ไหน
รูปปลาไหลอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อยู่ตรงนี้
เออ
มันจะเกี่ยวไส้เดือนนะคะ
นี่ครับคันไม้ไผ่อยู่ข้างๆเขานั่งตกนี้แล้วเจอรูอยู่ตรงนั้น
ใช่แล้วค่ะไป
ย้อนย้อน
เนี่ยรูเก่าไง
เนี่ยเออนี่รูเก่า
เบลเลอร์เลย
แต่มันย้ายมาอยู่นี้เนี่ยเนี่ย
อ๋ออยู่นู่นแล้วเหรอ
อ้าวหลงเหรอหลง ย้อนดู
นี่เหมือนมีตัวเลย
เหมือนกับเพื่อนใช่ไหม
ใช่นี่ย่อ นี่
ปลาตอดครับ มาแล้วมาแล้ว อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ยพัน ขึ้นบกก่อนขึ้นบกก่อน
ลูกปลาช่อน
ช่อนน้อยช่อนน้อย
ใช้ได้ใช้ได้
ช่อนป๊อกนะครับช่อนป๊อก
มากินไส้เดือน
พัน พันสะยุ่งเยิงเลย
อือหือ
ตัวตีดนึง ปลาตอดปลาตอด เฮ้ยลากมาแล้วลากมาแล้ว โอ้ย เอาไหมเอาไหมโดนแล้วอืม
เนี่ยทีตัวเล็กก็มันโดนไง
หมอตะกับ
เมื่อกี้นะคะปลาช่อนแบบตัวใหญ่มากอะ่ะคือเหมือนว่าปันดึงกับคันไม้ไผ่อะ่ะมันไม่ มันไม่เข้าถึงปากมันเพราะว่ามันใหญ่แบบใหญ่มากนะคะมันโดดตุ๊บปุ๊บ
อืม หลุดเลย
มันกินคันนู้นนะคะมันโดดปุ๊บหลุดเลยอาจจะเป็นตัวแรกที่ปันบอกว่ามันหลุดหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะตรงนั้นนะมันจะปล่อยฟองตลอดเลย โอ้ยปันหัวใจจะไวมากเลยตัวใหญ่มากโดดปุ๊บหลุดเลย พอหมดตะครับมือนี่แบบเลอะเทอะมากเลยนะคะหารูปอะไร
มาแล้ว
ปลาดุก
โอ้ย สารพัดปลา
รอบนี้ได้ปลาดุกค่ะ
ตอนนี้ปลาดุก
แต่ก่อนหน้านี้ปลาช่อนนะคะที่บอกว่าหลุดอะ
เออ สารพัดปลาจริง นี่ครับเราเดาไม่ถูกนะครับว่ามันเป็นปลาอะไรหมายธรรมชาติเนี่ย มัน ปลานู่นปลานี่ทีแรกก็นึกว่าปลาช่อนใช่ไหม
ใช่เพราะมันจมสวยนะคะ
อืม
ตรงนี้ตรงนี้ก็ปันเห็นปลามันฮุบบ่อยไงปันก็เลยมาหย่อนทิ้งไว้โอ้ยเป็นปลาช่อนที่อ้วนมาก
ปลาดุก
เออใช่ ใจลอยไปหาแต่ปลาช่อนไง
<laughs> สับสนหมดแล้ว สับสนหมดแล้ว ลองดู
โอ้อ้วนมาก
แต่เข้าไม่ลึกเนาะ อืมแก้ง่ายหน่อย
หย่อนทิ้งไว้แบบนี้ก็วิ่งไปวิ่งมานะคะ
ได้ลุ้นครับ
ได้
<laughs> ได้เหงื่อด้วยแหละ
ได้วิ่งวิ่งไม่ได้บางทีต้องค้างมา
ต่อแล้วครับต่อแล้ว ไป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 มาแล้วมาแล้วอ
ว้ายื
ม
ปลาฉลาด
บอกแล้วที่นี่สารพัดปลา มีทุกอย่าง
ตัวดีนะคะ ค่อยๆย่องมาค่อยๆย่องมานึกว่าปลาทอดอ่ะ แต่ว่าจมสวยมากเลยเวลามันกิน
อืม
ที่หน้าดินไว้ก็ไม่ได้เรื่องเลยนะคะไม่กินเลยค่ะอาจจะเป็นขี้โคลนแล้วแบบ มันไม่เห็นอ่ะ
ใช่อาจจะเป็นเลนขี้เลนขี้โคลนเยอะนะครับ เหยื่อจมไปอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่า มันกระตุกอีกแล้ว เต็มปีลอกเต็มปีลอก อุ้ยอู้โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
อะไร
เอ้า
หลุด
หลุด
เออ
โอ้ย โดดโชว์ตัวต่อหน้าต่อตาหลุดไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนด้วย
นี่
เอ้าไอ้ทิ้งอีกแล้ว
อะไรอ่ะ ก็นึกว่ามันไม่มีนึกว่ามันไม่โดนนะปันดึงมาตอนแรกอะนะ
อืม
นี่ปลากระทิงตัวใหญ่อีกแล้วค่ะแล้วมันเพิ่งจะกินอะทำไมกินลึกจังอะ
มันตองตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า เนาะ
มันต่อแต่เพิ่งจะยังไม่จมไง
อืม
กินลึกอีกแล้ว
<laughs> ต้องแก้อีกแล้ว
อุ๊ย
นู่นครับช่วงรอปลาเข้า ปันปัน เขาไปย่อนรูปลาไหลแล้วล่ะ ดูดู ขุดรูอย่างเชี่ยวชาญ มีการบอกกันด้วยนะครับว่ารูนี้มีตัวมีตัว ย่อนละย่อนละ
มันจุ๊บๆเห็นว่าน้ำขุ่นเลยนะ
เออใช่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 มันต่อแล้วนะครับช่วงที่ว่างนะครับ ปันก็มาย่อนไส้เดือน
โดนแล้ว
ดูแล้ว หุย
อะไรปล่อยแล้วมั้ง
ไม่ปล่อยมันตึงอยู่
ฮะ เอาไงอะ
ขุด
โอ๊ยเอ้ยมันเอาไปแล้วนะเห็นไหม
ขุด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  มาแล้ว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 เฮ้ยเห็นแล้วเว้ย เฮ้ย
ยา ก่อนหน้านี้ย่อนไปต้องนานนะคะมันไม่กินกี้ปันย่อนไปอีกทีนึง รวบเลย
เก่งว่ะ แป๊บเดียวเอง
ระดับไอ้นี่แล้ว ปลาหลามาจ่าย
ปรมาจารย์
วันนี้ได้ทุกอย่างเลย ที่ยังไม่ได้คือปลาช่อน
อุ้ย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  มาแล้วอุ้ยปะนินอุ้ยอุ้ยอุ้ย ปัน ดึงมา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 ถอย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  ถอยมาถอยมา
ตะก้อนถือไว้ดิ
ถือคันเหรอ เอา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 
โอ้ย
อุ้ย โอ้ย กินนิ่มๆแต่ไซส์ไม่นิ่ม
โอ้ย อุ้ยเห็ดเลือด โอ้ย โอ้ยตัวใหญ่มากปันนึกว่าปลาช่อนถือโทรศัพท์ให้หน่อย
หุย กินกินไม่นิ่ม
โอ้โห ปันนึกว่าปลาช่อน
กินนิ่มๆ
อุ้ย
แต่ไซส์ไม่นิ่ม ดีที่ติดแน่นนะ
โอ้ยตกใจมากมาโดนตรงนี้พอดี
เออเขาเขาเขาล็อกพอดีใช่ไหม
โอ้โหปันนินไซส์ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
อืมนะแบนๆดิอย่างใหญ่
นี่เบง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  นี่นะคะ ใหญ่มาก
อ๋อ
ใหญ่มากตอนนี้ก็เริ่มจะเงียบแล้วนะคะอาจเป็นเพราะว่าอากาศร้อนปันก็ไม่แน่ใจก็เลยนั่งพักไปเรื่อยๆ เป็นกันใหญ่ละ
จับดีนะครับ ปันปันได้ปลานะครับแต่ปลามันมา
เข้าไปในนี้
ปลามัน ปลามันกินเบ็ดแล้วมันพาเข้าไปหลบในรูมันนะเนี่ยในกระปุกเนี่ย
ปลากระทิง
แปลกไหมอ่ะ
ทำไงทำไง
ก็เอาเอามาทั้งกระป๋องนะ
ดึงเอากลับมา โอ้โห
เออ
เมื่อกี้ตกใจมากนะ
มันกินแล้วมันเข้าพาไปหลบในกระป๋องเนี่ยนะในกระป๋องเนี่ยนะ นี่ปลากระป๋องของจริงเนี่ย มันเข้าไปหลบในกระป๋องแล้ว ดูดิ
เอ้าแล้วมันก็ออกมาไม่ได้
เออ
เอ้า เอ้า
มันไม่ได้ออกมาไม่ได้หรอกคิดว่ามันน่าจะหลบอยู่ข้างในเนี่ยมันจะออกแล้วมันจะออกแล้ว
แป๊บนึงปล่อยมันก่อน
ให้กระปุกมันล้มดิเออจะออกมาไหม
คือมันกินก่อนหน้านี้มันอือหือมันไม่เดินแล้วปันก็โยนไปใหม่แล้วมันก็มากินใหม่แล้วมันก็ค่อยๆไปค่อยๆไปสุดท้ายเข้าไปในนี้
โอ้พาไปหลบในนี้เนาะ
เออ
นี่
ปลาไม่มีที่หลบอ่ะดิเอาดึงเนาะ
ดึงดิ
อุ้ยอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วนี่ไง
อุ้ยได้แล้วได้แล้ว โอ้ตัวมันเล็กด้วยแหละ
แต่มันก็หลบในกระป๋องเป็นบ้านมันหรือเปล่า
เออ
ปลากระทิงนะฮะ แหมดีที่หลบเท่ด้วย นะเห็นปะ มีฟองด้วย อุ้ย
โอ
เอาไอ้ทิ้งตัวใหญ่ด้วย
หือ มันก็ไม่กล้าดึงกลัวจะเป็นปลาช่อนนั้นหลุดนะคะ
เออ
ตัวใหญ่มากอะ
โอ้มันดิ้นยึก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 เลยเนาะ
กินลึกอะดิ
กี่ลึกดิเราปล่อยให้มันตอดนานเลยไง
กินลึก
ใช่ป่ะ
นี่ค่ะได้ปลากระทิงตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ
โอ้ลายพอยต์เลย
ชอบกินลึกอะกินอะไรกินลึกมากเลยปลากระทิงตัวใหญ่มาก เดี๋ยวปันก็
หลายตัวแล้วนะปลากระทิงวันนี้นะ
ใส่ตัวแล้วค่ะ แต่ปลาที่ได้จากกระป๋องเมื่อกี้อาจจะหลุด
อ๋อปลากระป๋องปลากระทิงปลากระป๋องอะ
ใช่เพราะว่า
สรุปปลากระทิงหรือปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง ปลากระทิงที่มาจากปลากระป๋อง
โอเค ถูกแล้วถูกแล้ว ปันปันบอกปลาอะไรดึงตึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน มาแล้วมาแล้วมันดึงแล้ว ปันบอกมันดึงแล้ว ไหน แรงไหม สู้เลยใช่ไหม
เมื่อกี้สู้ตอนที่ปันดึงออกมา
อ่า
ดึงอันนี้ไว้
จับนี่ไว้เหรอ
ให้ปันคู่ปะ
อ่ะลองขุดดู
อ๋อ
จะโดนเชือกไหม
เธอทำเองดีกว่า
<laughs> โอเคโอเคแรงเยอะนะครับ ขอโทษทีเสียงดังไปหน่อย ต้องให้ถึงมือตากล้องนะครับ เพราะว่ามันลึก แรงมันเยอะ มาแล้วมาแล้วมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยังไงเห็น
โอ้
เห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยใหญ่จัง อืม
ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยอยู่ค่อยอยู่ โอ้ดูมันขนาดนี้
อ๋อเพราะว่าตัวมันใหญ่นี่เอง
ตัวมันใหญ่นี่เองดูอืม
โอ้ <laughs> ได้อีกตัวแล้วนะคะก่อนหน้านี้
โอ้ย
ปันก็ได้ไปสองตัวแล้วแต่ตัวที่สองอะไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูเพราะว่าปันก็ไปดึงเองดูเองอะไรเองหมดเลย นะดู โอ้ อันนี้ก็เป็นตัวที่สามแล้วนะคะไป
เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
เอาไปเก็บเอาไปเก็บ <laughs> กินลึกไหม
ไปไปไป กินลึกสิเต็มคอเลยเนี่ย
โอเค
ไป มาแล้วครับมาแล้วครับ
ปลาบูไง
มาแล้วมาแล้ว
ปลาบูไงไม่ใช่ปลาช่อน
อุ้ย โอ้ยนึกว่าปลาช่อน ใช้เหยื่อ
ตัวทาก
ใช้เหยื่อตัวทาก
ปลาช่อนไม่โดนกินอ่ะ มัน
วันนี้หวังอยากจะเจอปลาช่อนมากเลยครับ
ใช่ปลาช่อนมาสี่ห้าตัวเข้าสี่ห้ารอบ หลุดทุกรอบไม่รู้เป็นอะไรวันนี้ได้แต่ปลาอะไรก็ไม่รู้นะคะ
แต่ปลาบูติดทุกรอบ
ใช่ อืม
เพราะนี้ก็ปลาบูยังไม่ได้แก้เลยนะครับ นี่อันนี้มาอีกแล้ว
นี่
โซ
โหปลา
เบลเลอร์เลยอะ
ปลาบุกตัวนู้นตัวหนึ่งยังไม่ได้เก็บเลย ก็ปันก็ วันนี้ปลาบูอย่างเดียว
นึกว่าปลาช่อนดึงอะเนาะ
ใช่
โอ้
แต่พอปันเห็นตัวแดงๆมันรู้เลยอ่ะ กินดึกกินลึกอีกแล้ว
เห็นแดงๆแค่นึกว่าปลานิลนะ
<laughs> กินลึกอีกแล้ว
โอเคเดี๋ยวแก้ให้ครับเดี๋ยวแก้ให้ ใช่ปะ ใช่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  ปลาไหลดึงพอดีเลยค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อย
มันยังดึงมันยังดึงอยู่นะคะ
ใช่ใช่มันยังดึงอยู่ <laughs>
ตึงไหม อืม
โดนแล้วโดนแล้ว
โดนละ
อืม
ดีดีดีดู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 
ดูดูดู
อือหือต้องให้บอก
ขอโทษครับขอโทษครับลูกพี่ครับ
<laughs> อุ้ย
อืม
ดินกระเพื่องเลยเมื่อกี้
จะขึ้นมาจะขึ้นมานะ สู้สู้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 
ว้าย
อุ้ยอุ้
ว้าย
ยตัวหนึ่งมาแล้ว
ว้าย
อยู่ใกล้ๆเอง
อยู่ใกล้ๆเองรูนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ปันย้อนไว้อะมันไม่ได้
อืม
มันไม่ได้แล้วเมื่อกี้เฮ้ย
ดิ้นจังเลยจับหน่อยดิจับแกดิ้นหน่อยดิ อืม
โอ้ยตัวใหญ่มากค่ะ
ยังไงเรื่องเลยนะครับดู
มาดูผลงานปันของวันนี้กันค่ะนี่นะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ปันก็ตกปลาใหม่ธรรมชาติที่แบบได้ปลาหลายชนิดมากซึ่งปันนะตกปลาไม่เคยได้แบบหลายชนิดแบบนี้เลยอะนี่นี่คือตัวแรกที่ปันได้นะคะปลาแก้มช้ำตรงนี้จะดำๆค่ะ นี่ตัวแรกที่ปันได้นะคะหลังจากนั้นก็ก็อีหลายอีหลายชนิดเลยนะคะที่มันมากินอะ วันนี้ก็ได้ลูกปลาช่อนมาตัวน้อยหนึ่งค่ะ
นี่จะให้ดูคร่าวๆนะครับมันมีกี่ชนิด เนี่ย
นี่
มีปลาช่อน ปลานิลปลาดุกปลากระทิงปลาบู ปลาสลาดปลาหมอตะกับ ปลาอะไรอีกอะ
ปลาไหล
ปลาไหล โอ้สารพัดปลาครับ
ก็คลิปนี้ถ้า ใครที่รู้นะคะคอมเมนต์บอกปันทีว่าคลิปนี้ปันได้กี่ชนิดนะคะแต่ปันน่ะนับนับได้อะเก้าแต่ เอฟ ซี อาจจะบอกว่าแปดหรือเก้าก็ได้ค่ะนี่ปันนี้ตัวใหญ่วันนี้ปันก็ได้กับข้าวนะคะปันนินกลับไปทอด พริกน้ำปลาอร่อยมากเลยค่ะกับข้าวสวยแล้วร้อนนะคะ
สรุปคือ
ปลาบุกก็เอาไปต้มยำ ปลาช่อนนี่นะตัวใหญ่ปันก็ทำหลุดไปหลายตัวเลยค่ะเหมือนว่ามันระแวงนะคะ มันระแวงมันไม่กล้ากินจริงๆจังหรือไม่ก็หรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ อยู่ๆมันกินก็หลุดกินก็หลุดกินก็หลุดหลุดไปน่าจะเท่าที่ได้ดึงอะสามตัวแล้วก็มาดึงกิ้ง มันดึงไม่ทันนะสองตัว
อ่ะถือว่าหมายนี้หมายธรรมชาติหมายนี้ถือว่าคุ้มนะถึงจะไม่ได้ปลาช่อนก็ตาม
คุ้มค่ะ ใช่ค่ะก็ยังได้ลูกปลาช่อนมาตัวหนึ่ง
<laughs> แต่ก็ยังได้นะ
ใช่ค่ะตัวนี้น่าจะไม่พอให้ดีโดกินนะคะ <laughs> ล้อเล่นค่ะนี่โอ้โหกับข้าวหลายอย่างเลยค่ะมันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันเหมือนเดิมนะคะฝากเพจช่องปลาเขาเราธรรมชาติด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ